ค่ะวันนี้นะคะแม่บูชวนชมค่ะ จะมาแชร์ประสบการณ์ที่แม่บูทำน้ำหมักไล่แมลงค่ะ มีส่วนผสมนะคะ ใบขี้เหล็ก สะเดา ซึ่งมีรสขม ตะไคร้หอม และสาบเสือค่ะ พวกนี้แม่บูจะใช้ประมาณอย่างละ 2 กิโล ทั้งหมด 8 กิโลค่ะ สับไปละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ในถังของเราเลยค่ะ เติมด้วยสารควบคุมแมลงศัตรูพืชหรือปด7นะคะ 1 ซองเลยค่ะ กากน้ำตาลของเราค่ะ ประมาณ 1 กิโลค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ 1 กิโลค่ะ เรามาใช้เติมน้ำให้ท่วม ค่ะ ท่วมผักของเราเลยนะคะ แช่ไว้ค่ะ 1 เดือนนะคะ มาใช้ ซึ่งสารพวกนี้จะมีรสขมไล่แมลงเป็นอย่างดีค่ะ แมลงทุกอย่างจะหนีและไข่ของแมลงก็จะฝ่อนะคะ วัสดุพวกนี้นะคะ แม่บูก็หาเอาบริเวณบ้านของเรานี่แหละค่ะ เป็นวัชพืช ที่เราหาได้โดยไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะ ขึ้นอยู่ตามบริเวณของรั้วบ้านของเรานี่แหละค่ะ เพราะมีประโยชน์มากมาย ใบสะเดาจะมีรสขม ทำให้แมลงไม่ชอบค่ะ ตะไคร้ก็จะมีกลิ่นที่แมลงไม่ชอบ เมื่อเราส่วนผสมพวกนี้แล้ว จะได้รสขม ซึ่งผสมน้ำ 2 ช้อนโต๊ะในน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบค่ะ แมลงก็จะไม่เข้าใกล้ผักของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกินใบ ผลไม้ หรือดอกไม้ ที่เราปลูกไว้รอบๆบ้าน ก็จะใช้ได้กับสูตรไล่แมลงนี้ค่ะ ไข่ของแมลงก็จะฝ่อ แมลงก็จะไม่มีโอกาสก่อตัวและเกิดขึ้นได้อีกเลยค่ะ แมลงก็จะหมดไปค่ะ แม่บูก็ทำสูตรนี้ไว้ไล่แมลงและใช้จริงกับพืชผักของแม่บูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าน้ำหมักไล่แมลงมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่บูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ